สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้เราก็ยังคงอยู่กันที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ จะพาไปชมบรรยากาศของน้ำตกปาโจ ที่อุทยานแห่งชาติบูโด-สุไหงปาดี อำเภอบาเจาะกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เบอร์ติดต่ออุทยาน ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ทางเข้าอุทยานตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สี่สิบสอง น้ำตกปาโจอยู่ห่างจากน้ำตกซีโปแค่ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร อี พี ก่อนแพลมีรีวิวน้ำตกซีโปไปแล้ว แนะนำว่าถ้ามีเวลาแวะเที่ยวน้ำตกทั้งสองเลยก็ได้ค่ะ เพราะอยู่ไม่ไกลกันมาก จากถนนหมายเลข สี่สิบสอง เลี้ยวแล้วให้ขับตรงไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร จะถึงด่านเก็บเงินค่ะ วันที่แพลเดินทางคือวันที่ หนึ่ง มกราคม ทางอุทยานเปิดให้คนไทยเข้าฟรีเช่นกันค่ะ แต่ถ้าเป็นวันอื่นจะเสียอัตราค่าบริการเข้าอุทยานดังนี้ค่ะ ขอปั๊มตราประทับบริเวณด่านได้เลยค่ะ ตรงข้ามกับด่านเก็บเงินจะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะ เป็นลานขนาดเล็กพื้นที่ไม่กว้างและอยู่ติดถนนค่ะ ด้านในสุดของลานมีห้องน้ำบริการค่ะ ถัดมาจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ตรงนี้จะเป็นทางเข้าให้ไปจอดรถยนต์ ด้านในมีอาคารละหมาด ข้างกันเป็นทางเข้าที่จอดรถจักรยานยนต์ค่ะ ขับเข้ามาอีกนิด ด้านซ้ายจะเป็นทางเข้าบ้านพักนักท่องเที่ยวค่ะ มีบริการอยู่สองหลัง หลังซ้ายคือบูโด หนึ่งศูนย์สี่ ปูเกะ หลังขวาคือบูโด หนึ่งศูนย์ห้า ปีแน ขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำพักได้สองคน ราคา ห้าร้อย บาท จันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท ขับเลยมาอีกนิดนึง ด้านซ้ายจะเป็นทางเข้าที่จอดรถอีกจุดค่ะ ด้านในของลานจอดรถจะมีร้านค้าสวัสดิการและห้องน้ำบริการค่ะ ด้านขวามือยาวมาตั้งแต่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ จะมีร้านค้าบริการหลายร้านเลยค่ะ ได้ลองซื้อขนมจากจากร้านแรกที่อยู่ติดกับที่จอดรถมอเตอร์ไซค์มาค่ะ ร้านนี้ค่ะ ขายเจ็ดอันยี่สิบบาท รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยว ลองแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ อ๋อ แล้วก็ไอศกรีมตรงรสสีแดงด้วยค่ะ อร่อยดี ไปเดินเที่ยวน้ำตกกันเลยค่ะ ทางเดินก่อนถึงตัวน้ำตกเป็นทางราบ เดินได้สบายๆ มีร่มเงาจากต้นไม้สูง บรรยากาศร่มรื่นเขียวสบายตา ระหว่างทางจะมีทางเดินแยกลงไป เพื่อเล่นน้ำตามแนวลำธารที่ไหลมาได้ค่ะ เดินมาถึงป้ายชื่อน้ำตกก่อนลงไปที่ตัวน้ำตกค่ะ มาถึงป้ายชื่อแล้วให้เดินลงไปด้านล่างซ้ายต่อค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากเดินลงไปให้เดินต่อไปแถวๆที่เฮียบอยยืนอยู่ ก็สามารถชมน้ำตกได้ค่ะ แต่อาจจะมีแนวต้นไม้บังสายตาบ้างนิดหน่อยนะคะ จากลานจอดรถเดินจนถึงตัวน้ำตกเลย แพรวใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ น้ำตกปาโจเปิดให้เข้าชมได้แค่ชั้นเดียวนะคะ คือบริเวณชั้นที่หนึ่ง ส่วนทางเดินตรงนี้จะห้ามเดินต่อขึ้นไปนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ